ตอนที่หนึ่งการพบเจอครั้งแรก ฉากเปิดในห้องทดลองล้ำสมัยที่กรุงโซลปี สองพันเก้าสิบ เสียงของเครื่องจักรทำงานดังทุ่งนักวิทยาศาสตร์หนุ่มวอนอูกำลังยืนอยู่หน้าจอแผงควบคุมขนาดใหญ่ เขามองไปยังตัวเลขและกราฟต่างๆ ด้วยความกังวลเพราะเขากำลังจะทำการทดลองข้ามเวลาครั้งแรกที่ยังไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จ วอนอูพูดว่าฉันต้องการแค่สิบวินาทีเท่านั้นจะเป็นยังไงก็ช่างฉันพร้อมแล้ว วอนอูกดปุ่มเริ่มต้นการเดินทางไฟในห้องกระพริบเสียงเครื่องจักรดังขึ้นจนทุกอย่างมืดลงทันที ฉากตัดไปที่ปัจจุบันในย่านคังนำ เซอร์ยองชายหนุ่มธรรมดากำลังเดินกลับบ้าน หลังจากทำงานหนักเขามองท้องฟ้าสีครามเข้มและคิดถึงเรื่องราวในชีวิตที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง เซอร์ยองพูดว่าทุกวันเหมือนกันหมดชีวิตน่าเบื่อจริงๆทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นกลางท้องฟ้าเสียงดังสนั่นรอบข้างเมื่อมองไปรอบตัวเขาเห็นชายคนหนึ่งตกลงมากลางทุ่งหญ้าอย่างรุนแรงเซอร์ยองรีบวิ่งเข้ามาดูด้วยความตกใจ เซอร์ยองพูดว่าคุณเป็นใครมาจากไหนกันเนี่ย วอนอูลุกขึ้นช้าๆและพูดว่าที่นี่คือปีอะไร เซอร์ยองขมวดคิ้วและพูดว่าคุณพูดบ้าอะไรนี่มันปี สองพันยี่สิบสี่ วอนมองไปรอบๆอย่างสับสนและพูดว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันมาจากปี สองพันเก้าสิบ และฉันต้องกลับไปให้ได้ เซอร์ยองมองวอนอูอย่างไม่เชื่อแต่หลังจากได้เห็นอุปกรณ์แปลกๆที่ติดตัวเขามาเขาเริ่มสงสัยว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องเล่น ฮ่าฮ่า ตอนที่สองการเริ่มต้นของความผูกพัน ฉากในอพาร์ตเมนต์ของเซอร์ยองในกรุงโซล หลังจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดวอนอูยังหาทางกลับอนาคตไม่ได้เซอร์ยอง จึงอนุญาตให้วอนอูพักที่บ้านของเขาชั่วคราวทั้งคู่เริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเรื่อยๆเซยองสังเกตเห็นว่าวอนอูไม่ได้เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์เย็นชาอย่างที่คิดแต่กลับมีด้านอบอุ่นที่น่าค้นหา เซยองแซวเล็กๆว่าคุณมาจากอนาคตจริงเหรอแบบมีหุ่นยนต์เดินเต็มเมืองหรือไง วอนอูยิ้มบางๆและพูดว่า อนาคตไม่ได้เป็นแบบที่นายคิดหรอกเรามีเทคโนโลยีมากมายแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆกลับเป็นอะไรที่ง่ายกว่านั้นอย่างความรักหรือการดูแลคนที่เรารัก เซยองหยุดหัวเราะและรู้สึกได้ถึงความจริงใจของวอนอูทั้งคู่เริ่มเปิดใจและพูดคุยเรื่องชีวิตกันมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้เซยองรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ต้องการชีวิตที่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉากที่ทั้งคู่เดินเล่นริมแม่น้ำฮันตอนเย็น แสงแดดยามเย็นส่องกระทบผิวน้ำทั้งสองคนเดินเคียงข้างกันในความเงียบสงบบางครั้งสายตาของพวกเขาสบกันแต่ไม่มีใครพูดอะไรเซยองรู้สึกถึงความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นในใจและวอนอูเอง ก็เริ่มมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตของเขา เซยองแกล้งถามว่าคุณจะหายไปจากชีวิตผมเมื่อไหร่ วอนอูหันมามองเซยองและพูดว่าฉันยังไม่รู้แต่ถ้ามีโอกาสฉันก็อยากอยู่ที่นี่นานๆตอนที่สามความรักที่ข้ามกาลเวลา ฉากในห้องทดลองที่วอนอูตั้งขึ้น วอนอูพยายามค้นหาวิธีการที่จะกลับไปยังอนาคต แต่การทดลองยังไม่ประสบความสำเร็จทั้งสองเริ่มรู้ว่าความรักที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขานั้นมีค่าเกินกว่าที่จะปล่อยให้เวลาหรือสถานที่มาทำลายยอ วอนอูพูดว่าถ้าฉันกลับไปได้ฉันจะต้องเลือกอะไรสักอย่างแต่การเลือกจะทิ้งนายไปมันเจ็บปวดเกินไป เซยองตอบว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะรอคุณเราจะหาวิธีที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้ ในที่สุดพวกเขาจัดงานทดลองร่วมกันโดยใช้เครื่องที่วอนอูสร้างขึ้นและพบว่ามันสามารถยืดเวลาในโลกของเซยองได้แม้จะมีอุปสรรคมากมายแต่ความรักของพวกเขาก็ทำให้ทั้งคู่มีความหวัง ในช่วงเวลาสุดท้ายของการทดลองทั้งคู่รู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงกันที่ไม่มีวันขาดสายและทั้งสองมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอนด้วยกัน เซยองจับมือวอนอูและพูดว่าเราจะทำให้มันสำเร็จไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป ฉากสุดท้ายเต็มไปด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่ของทั้งคู่ทั้งสองมองไปที่อนาคตที่ไม่แน่นอนแต่ด้วยกันพวกเขารู้ว่าความรักจะไม่เคยจางหายไป ตอนที่สี่การเผชิญหน้ากับตำรวจเวลา ฉากในห้องทดลองที่วอนอูตั้งขึ้น ขณะที่วอนอูและเซยองกำลังค้นคว้าวิธีการรักษาความรักและหาวิธีการกลับไปยังอนาคตสถานการณ์กลับกลายเป็นตึงเครียดเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงเอียดอาดของเครื่องยนต์และเสียงเรียกเข้าจากภายนอก วอนอูพูดด้วยความวิตกกังวลว่าเราอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วพวกตำรวจเวลาอาจจะตามมา เซยองถามอย่างตกใจตำรวจเวลาทำไมพวกเขาถึงสนใจเรา วอนอูตอบว่าเพราะการทดลองของฉันอาจทำลายเส้นเวลาที่ถูกต้องได้และถ้าพวกเขาจับเราได้ ทันใดนั้นประตูห้องทดลองเปิดออกอย่างรวดเร็วและกลุ่มตำรวจเวลาสวมชุดดำก็เดินเข้ามา ตำรวจคนหนึ่งพูดด้วยเสียงเข้มคุณวอนอานาอูและเซยองเราจับกุมคุณในข้อหาละเมิดกฎการเดินทางข้ามเวลา เซยองแสดงท่าทีกลัวเราทำอะไรผิดเราแค่พยายามช่วยกัน ตำรวจเวลายิ้มเยาะคุณไม่เข้าใจหรือการที่คุณอยู่ที่นี่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเส้นเวลาคุณต้องติดตามเรากลับไป วอนอูและเซยองมองตากันด้วยความกลัวและตัดสินใจต่อสู้เพื่อความรักของพวกเขา วอนอูพูดอย่างมั่นใจเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้าคุณจะจับเราเราก็จะสู้ เซยองเสริมว่าใช่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอนาคตของเราเอง การต่อสู้เริ่มขึ้นด้วยความรู้ที่วอนอูมีเกี่ยวกับเทคโนโลยีจากอนาคตเขาใช้เครื่องมือที่เขาสร้างขึ้นเพื่อสร้างอุปสรรคในการจับกุมโดยทำให้ตำรวจเวลาหลุดจากการควบคุมชั่วคราว ตำรวจเวลาพยายามจับพวกเขาแต่เซยองและวอนอูใช้โอกาสนี้ในการเจรจา วอนอูพูดว่า ถ้าคุณปล่อยเราเราสัญญาว่าจะไม่กลับไปในอนาคตที่เราเคยจากมาเราจะอยู่ที่นี่และไม่สร้างปัญหาอีก ตำรวจเวลามองหน้ากันด้วยความลังเลก่อนที่จะตอบว่า เราต้องการคำสัญญาที่ชัดเจนไม่อย่างนั้น คุณสองคนจะต้องถูกดำเนินคดี เซยองคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ถ้าพวกคุณให้โอกาส เราเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างสงบ เราจะไม่กลับไปทำลายเส้นเวลาอีก หลังจากการเจรจานานหลายชั่วโมงตำรวจเวลาตัดสินใจปล่อยให้วอนอู และเซยองอยู่ที่นั่น แต่ด้วยเงื่อนไขที่พวกเขาจะไม่กลับไปอนาคต ตอนนี้พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องรับมือกับการสูญเสียอนาคตของวอนอูแต่ยังต้องปรับตัวเพื่อสร้างชีวิตใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกัน ตอนที่ ห้า การเริ่มต้นใหม่ ฉากในอพาร์ตเมนต์ของเซยอง ชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นในกรุงโซลปี สองพันยี่สิบสี่ วอนอู และเซยองพยายามทำความเข้าใจโลกใบใหม่รอบตัวพวกเขาได้ทำงานร่วมกันในการสร้างชีวิตใหม่ แม้ว่าจะมีความท้าทายมากมาย เซยองถามวอนอูขณะที่พวกเขาทำอาหารด้วยกันว่า คุณคิดว่าคุณจะสามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตในที่นี้ได้ไหม วอนอูยิ้มและตอบว่า ถ้ามีคุณอยู่ข้างๆฉันคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ ในระหว่างนี้พวกเขายังได้พบกับเพื่อนใหม่ และเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับคนในชุมชนแม้ว่าบางครั้งจะมีความรู้สึกคิดถึงอนาคตแต่ความรักที่พวกเขามีต่อกัน ก็ทำให้ทุกอย่างน่าหลงใหล และมีความหมาย เซยองพูดกับวอนอูขณะนั่งอยู่ริมแม่น้ำฮัน เราอาจจะไม่มีอนาคตที่เราคิดเอาไว้แต่เราได้สร้างอนาคตใหม่ของเราเองแล้ว วอนอูจ้องมองไปที่เซยองและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ใช่ และฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องอนาคตนี้ ด้วยการสนับสนุนซึ่งกันและกันทั้งสองคนจึงเริ่มเดินทางใหม่ในชีวิต ซึ่งพวกเขาจะไม่ยอมให้การเดินทางข้ามเวลามาทำลายความรักที่พวกเขามีต่อกันได้ ฉากสุดท้ายของตอนแสดงให้เห็นทั้งสองคนยืนอยู่ริมแม่น้ำฮันในยามพระอาทิตย์ตกดินสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และความหวังในอนาคตแม้ว่าจะไม่แน่นอนแต่พวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาจะไม่มีวันจางหายไป ตอนที่ หก ความท้าทายในโลกปัจจุบัน ฉากในอพาร์ตเมนต์ของเซยอง วอนอูและเซยองเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ความท้าทายใหม่ ก็เข้ามาอย่างไม่คาดคิด เมื่อต้องเผชิญกับความเป็นจริงในชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยปัญหาเศรษฐกิจ และความไม่แน่นอน เซยองเดินกลับบ้านจากการทำงาน และพบวอนอู นั่งอยู่ที่โต๊ะอ่านหนังสือเขามองเห็นความวิตกกังวลในดวงตาของวอนอู เซยองถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณดูเครียดจัง วอนอูถอนหายใจ ฉันเพิ่งได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเลิกจ้างงานที่บริษัทของคุณ พวกเขาจะลดจำนวนพนักงานเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ เซยองขมวดคิ้ว นั่นหมายความว่าไง คุณจะทำยังไงถ้าเกิดสิ่งนั้นขึ้น วอนอูพูดอย่างจริงจัง ถ้าคุณถูกเลิกจ้างเราจะต้องหาวิธีใหม่ ในการสร้างรายได้ เราอาจจะต้องเริ่มต้นธุรกิจของเราเอง เซยองรู้สึกหนักใจ แต่เราก็ยังไม่มีเงินลงทุนหรือประสบการณ์ในธุรกิจ วอนอูตอบ เราสามารถเริ่มจากเล็กๆ ได้ถ้าทุกอย่างสำเร็จ เราก็อาจจะได้ช่วยคนอื่นที่ประสบปัญหาเดียวกัน เซยองพยักหน้าอย่างไม่แน่ใจแต่เห็นด้วยว่าเป็นทางออกที่ดี ตอนที่ เจ็ด การต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ฉากในร้านกาแฟเล็กๆที่เซยองและวอนอูเปิดขึ้น ทั้งคู่เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองด้วยการเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ในย่านที่มีคนพลุกพล่านพวกเขาเลือกใช้เมล็ดกาแฟออร์แกนิก และเน้นการบริการที่อบอุ่น ในช่วงแรกธุรกิจดูเหมือนจะไปได้ดีแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาเริ่มเผชิญกับความท้าทาย จากการแข่งขันที่รุนแรงทั้งร้านกาแฟที่เปิดใหม่ และความขัดสนทางการเงิน เซยองรู้สึกเหนื่อยและถามวอนอูว่า เราจะทำยังไงดี เหมือนว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้ วอนอูคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เราอาจจะต้องทำการตลาดให้โดดเด่นกว่านี้หรือหากเราร่วมมือกับกลุ่มคนในชุมชนอาจช่วยให้เราได้รับการสนับสนุน เซยองพยักหน้า ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับการทำกิจกรรมในร้านเพื่อดึงดูดลูกค้าบางทีเราอาจจะจัดงานที่มีความหมาย ตอนที่ แปด ก้าวสู่ความสำเร็จ ฉากในร้านกาแฟที่จัดกิจกรรมการพูดคุยเกี่ยวกับความรักและความหวัง เซยองและวอนอูเริ่มจัดกิจกรรมเช่นการพูดคุยเกี่ยวกับความรักการสร้างแรงบันดาลใจ และการช่วยเหลือคนในชุมชน ทำให้ร้านกาแฟของพวกเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น ลูกค้าเริ่มเข้ามามากขึ้นและร้านกาแฟกลายเป็นสถานที่สำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ วอนอูและเซยองรู้สึกถึงความสำเร็จที่เริ่มปรากฏขึ้นแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่ความรัก และความพยายามของพวกเขาทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ ในคืนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังจัดการร้านอยู่วอนอูหันไปมองเซยองแล้วพูดว่า เราได้มาไกลมากเลยนะฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเราทั้งคู่ เซยองยิ้มและตอบว่า ใช่และฉันไม่เคยคิดว่าการเริ่มต้นใหม่ จะเต็มไปด้วยความสุขขนาดนี้